ครับแต่โครงกระดูกหมายเลขสามเนี่ยแหละมีทั้งเครื่องประดับมีทั้งเครื่องที่ฝังร่วมอุทิศมาด้วยข้อมูลเนื่องจากว่ามันเป็นข้อมูลใหม่ครับมันยังไม่เคยมีมาก่อนเพราะฉะนั้นมันจะต้องถูกพูดถึงและการพบเครื่องประดับทองคำเนี่ยในในย่านเนี้ยเอาง่ายๆในเขตอำเภอเมืองนครราชสีมาเนี่ยมันไม่เคยพบมาก่อนด้านหลังของเราเนี่ยเป็นโครงกระดูกที่กำหนดอายุได้อยู่ในช่วงยุคก่อนประวัติศาสตร์สมัยเหล็กหรือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อย ปีมาแล้วนะครับเรากำหนดจาก รูปแบบของภาชนะดินเผาที่เราเรียกว่าภาชนะดินเผาแบบพิมายดำนะครับพิมายดำเนี่ยในแวดวงวิชาการโบราณคดีไทยเนี่ยนะครับเราจะกำหนดให้เป็นภาชนะตัวแทนของยุคก่อนประวัติศาสตร์สมัยเหล็กนะครับซึ่งพบครั้งแรกที่เมืองพิมายเลยชื่อว่าพิมายดำเทคนิคการตกแต่งภาชนะแบบพิมายดำครับจะทำเป็นรูปทรงชามแบบนี้นะครับแล้วก็มีการรมดำด้านในพร้อมกับ ใช้เมล็ดพืชในการกลั้วให้เป็นเส้นนะครับเพราะฉะนั้นภาชนะแบบนี้นะครับจึงเป็นตัวแทนของยุคก่อนประวัติศาสตร์สมัยเหล็กนะครับแล้วก็ ปัจจุบันเนี่ยข้อมูลที่ทุกท่านได้มาชมในวันนี้เนี่ยนอกเหนือจากภาชนะแบบพิมายดำที่ที่เราอธิบายมาตั้งแต่แรกแล้วเนี่ยข้อสันนิษฐานในเรื่องของการกำหนดอายุเนี่ยเริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นเพราะว่าเราพบเครื่องมือเหล็กนะครับเครื่องประดับทองคำไม่ว่าจะเป็นแหวนทองคำนะครับ ต่างหูทองคำนะครับมีชามสำริดนะครับซึ่งถ้าถ้าเดี๋ยวคงได้ไป เก็บภาพในในหลุมขุดค้นนะครับเราจะเห็นว่าโครงกระดูกนี้ค่อนข้างที่จะมีความสำคัญนะครับ จำนวนของหลักฐานทางโบราณคดีที่พบหรือว่าของอุทิศที่เราพบเนี่ยก็จะช่วยเราในการวิเคราะห์สถานภาพทางสังคมของโครงกระดูกนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นโครงกระดูกหมายเลขสามเนี่ยถือว่ามีสถานภาพสูงกว่าแต่ความน่าสนใจของโครงกระดูกโครงนี้นะครับกับโครงกระดูกหมายเลขหนึ่งเนี่ยทุกท่านจะเห็นว่าจะถูกฝังอยู่ในแนวขนานกัน น่าสนใจว่าคำถามต่อไปที่เราจะต้องร่วมคิดกันก็คือว่า เขามีความสัมพันธ์กันอย่างไรเพราะว่าเราพบโครงกระดูกในแนวระนาบเดียวกันตั้งในแนวขนานกันแต่แค่สลับทิศทางของการฝังศพนะครับ
อันไหนฝังก่อนฮะ
ผมว่าร่วมสมัยกันครับเพราะว่าที่จริงผมสันนิษฐานว่าน่าจะฝังพร้อมกันด้วยเพราะว่าถ้าเราฝังโครงใดโครงหนึ่งก่อนเนี่ยเราจะรู้ทิศทางของอีกโครงหนึ่งได้อย่างไรใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าเรามองจากจากบนปากหลุมลงไปเนี่ยเราจะเห็นว่าศพเนี่ยอยู่ในแนวขนานกันพอดีนั่นเองครับ
ร่วมร่วมสมัย
อาจารย์คิดว่าที่เราค้นพบเนี่ยแสดงว่าคนโคราชเนี่ยมีรากเหง้ามา พันห้าร้อยปี
อ่าอันนี้สำหรับผมนะครับเราผมก็กล้าที่จะพูดแบบนั้นว่าร่องรอยของการมีอยู่นะครับของของคนโคราชโดยเฉพาะในเขตเมืองเก่านครราชสีมาเนี่ยนะครับจากเดิมที่เราอธิบายจากภาชนะเพียงสองชิ้นว่ามีคนยุคก่อนประวัติศาสตร์สมัยเหล็กอาศัยอยู่ในพื้นที่บริเวณนี้เนี่ยแต่มาจนถึงวันนี้ยี่สิบห้าปีผ่านไปหลักฐานทั้งหมดเนี่ยมันช่วย สนับสนุนแนวคิดนี้ให้ชัดเจนมากขึ้นนะครับว่าคนโคราชเองเนี่ยมีการตั้งถิ่นฐานอยู่ในพื้นที่บริเวณนี้ก่อนสมัยกรุงศรีอยุธยาที่เราบอกว่าสมเด็จพระนารายณ์โปรดให้มีการสร้างกำแพงเมืองและคูเมืองใช่ไหมครับมาก่อนหน้านั้นประมาณ หนึ่งพัน ปีแล้วเพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้ไม่ใช่พื้นที่ใหม่นะครับมีคนอยู่อาศัยหนาแน่นมาแต่โบราณนะครับ
คือเป็นพื้นที่ชุมชนเหรอคะ
เป็นพื้นที่ชุมชนโบราณครับแต่ฟังก์ชันของเนินเนี้ยนะครับเป็นโนนดินซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นโนนดินศักดิ์สิทธิ์เพราะว่า พบร่องรอยการฝังศพอาจจะเป็นป่าช้าของคนโบราณการตั้งถิ่นฐานอาจจะอยู่บริเวณโดยรอบคือเวลาเราพูดถึงภูมิทัศน์หรือว่าลักษณะภูมิประเทศของชุมชนโบราณในยุคก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลายเนี่ยเราต้องลบภาพคูน้ำสี่ด้านออกก่อนนะครับแล้วเราจะเห็นว่าบริเวณนี้คือกึ่งกลางโนนซึ่งมันไม่ใช่แค่อำเภอเมืองนครราชสีมาเท่านั้นจังหวัด นครราชสีมาของเราเนี่ยทั้งสามสิบสองอำเภอเนี่ยเจอแหล่งโบราณคดีที่มีอายุร่วมสมัยกันเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งการฝังศพในแนวระนาบอย่างที่เราพบเหมือนกับที่นี่หรือว่าการฝังในหม้ออย่างแถวพื้นที่อำเภอบัวใหญ่อำเภอศรีดาอำเภอประทายในโซนนั้นก็รูปแบบการฝังแตกต่างกันไปแต่ที่หลักฐานชัดเจนเนี่ยก็คือการพบเครื่องมือเหล็กทำให้เราช่วยตอบข้อสันนิษฐานเรื่องของการกำหนดอายุสมัยได้มากขึ้นและผมขออนุญาตเสริมนิดนึงคือเมื่อเราเข้าสู่ยุคประวัติศาสตร์นะครับยุคประวัติศาสตร์คือการมีตัวอักษรแล้วเนี่ยนะครับเราพบว่าโนนเนี้ยนะครับมีการอยู่อาศัยต่อเนื่องเรื่อยมานะครับโดยการพบเครื่องถ้วยในวัฒนธรรมเขมรโบราณนะครับอันนี้ก็จะเป็นกระปุกนะครับที่เรากำหนดอายุอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด ก็คือร่วมสมัยปราสาทพิมายนะครับซึ่งสันนิษฐานว่าภาชนะใบนี้ผลิตขึ้นจาก จากแหล่งเตาพนมกุเลนซึ่งปัจจุบันอยู่ในประเทศกัมพูชา นะครับถามว่าเจอที่นี่ที่เดียวไหมก็ต้องบอกว่าไม่เจออย่างแพร่หลายโดยทั่วไปนะครับเมืองพิมายเองเนี่ยขนาดตำบลที่อยู่ไกลๆเนี่ยนะครับก็เจอ ตัวภาชนะแบบนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกแต่แน่นอนว่าในพื้นที่บริเวณนี้ศูนย์กลางของของวัฒนธรรมเขมรโบราณอาจจะอยู่ที่บริเวณปราสาทพนมวันก็ได้นะครับชุมชนนี้อาจจะเป็นชุมชนหนึ่งในวัฒนธรรมเขมรโบราณนั่นเองนะครับแล้วก็ที่น่าสนใจก็คือเครื่องถ้วยใบนี้อีกชิ้นหนึ่งนี่คือการพยายามทำเลียนแบบเครื่องถ้วยจีนนะครับแต่วัฒนธรรมเขมรอาจจะไม่เก่งที่จะเลียนแบบเนื้อกระเบื้องมากนักจึงได้เป็นเนื้อหนาๆแล้วก็ทำเป็นน้ำเคลือบสีขาวแทนแต่ที่จริงอะเครื่องถ้วยจีนมันต้องเป็นน้ำเคลือบใสใช่ไหมล่ะครับเพราะว่าตัวดินมันเป็นเกาลินมันเป็นดินขาวอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นความพยายามที่หลงเหลือมาให้เราเห็นจนถึงปัจจุบันก็เลยคุยกับคุณไพบูลย์เล่นๆว่าเออแม้ว่าสิ่งที่เราต้องการนั่นก็คือแนวกำแพงเมืองนครราชสีมาเนี่ยจะไม่ปรากฏให้เราเห็นในการขุดตรวจทางโบราณคดีในครั้งนี้แต่เราได้หลักฐานที่ล้ำค่ามากกว่านั้นนะครับอย่างน้อยเนี่ยเวลาเราเราพูดถึงการมีอยู่ของผู้คนในพื้นที่บริเวณนี้เรากล้าพูดได้เต็มปากและทีนี้ว่าเป็นพันปีอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ ช่วยช่วยช่วยทำให้เพดานการศึกษางานโบราณคดีในเมืองนครราชสีมาก็ดีหรือว่าโบราณคดีประเทศไทยก็ดีเนี่ยเพราะว่าตอนนี้มีคนเดินทางโดยเฉพาะนักวิชาการด้านโบราณคดีครับก็เดินทางมาศึกษาเรียนรู้หลุมนี้เป็นจำนวนมากเมื่อเช้าคุณสุจิวงศ์เทศก็มาตั้งใจมาโดยเฉพาะเลยมาแล้วก็เดินทางกลับนะครับก็สะท้อนให้เห็นว่าไซต์เนี้ยเป็นไซต์ที่น่าจับตามองอีกไซต์หนึ่งก็ก็ต้องดูต่อไปว่าเทศบาลนครนครราชสีมากับตัวกรมศิลปากรโดยสำนักศิลปากรที่สิบนครราชสีมาจะมีการจะมีแผนในการพัฒนาแหล่งอย่างไรบ้างครับ
และอาจารย์มีแนวคิดว่าน่าจะทำแบบไหน
ดู เออโดยส่วนตัวฮะ
สำหรับผมผมก็คิดว่าการจำลองคือทางออกครับเพราะว่า เราไม่สามารถดูแลโครงกระดูกจริงในบริเวณหลุมได้นะครับเพราะฉะนั้น ผมเห็นด้วยที่ทางเทศบาลเนี่ยได้นำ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 บริษัทเข้ามาสแกน ทรี ดี เก็บไว้นะครับเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแหล่งโบราณคดีที่ที่บ้านปราสาทที่อำเภอโนนสูงเนี่ยทั้งหมดที่เราเห็นนั่นก็คือโครงจำลองทั้งหมดนะครับผมว่าควรจะมีการจำลองนะครับเก็บของจริงเข้าพิพิธภัณฑ์หรือในอนาคตทางเทศบาลจะใช้พื้นที่บริเวณนี้เป็นพิพิธภัณฑ์เมืองเพื่อบอกเล่าเมืองนะครับเพราะว่าหลักฐานครบถ้วนแล้วนี่นะครับเรามีกรอบปราสาทชัดเจนเรามีความเป็นสมัยอยุธยาชัดเจนแล้วก็เมืองนครราชสีมาเราเป็นเมืองวัฒนธรรมอยู่แล้วครับเราเราเติบโตมาพร้อมกับเมืองวัฒนธรรมนะครับแต่ที่ว้าวไปกว่านั้นคือเราเจอร่องรอยกรอบปราสาทในพื้นที่บริเวณนี้ด้วยนั่นเองครับ
เทียบกับที่ขุดพบที่บ้านปราสาทนี่ฮะอายุใกล้
เอาร่วมสมัยกันครับคือต้องนำเรียนอย่างนี้ว่าที่เราเห็นว่าบ้านปราสาทหลุมลึกเนี่ยเนื่องจากว่า
เอาร่วมสมัย
เมื่อขุดลึกลงไปเนี่ยนะครับ เราได้ ร่องรอยของมนุษย์ที่เก่ากว่านั้นแต่ผมก็ต้องนำเรียนท่านตรงๆว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยโนนเนี้ยหลักฐานที่เราปรากฏให้เห็นเนี่ยมันน่าจะมีอาจจะมีมากกว่านี้หรืออาจจะหมดแล้วนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถขุดลึกลงต่อไปได้เนื่องจากว่าเรามีปัญหาเรื่องของน้ำใต้ดินการการการต้องขุดตรวจไปพร้อมกับการต่อสู้กับน้ำใต้ดินเนี่ยมันไม่ใช่ผลดีกับการเก็บหลักฐานทางโบราณคดีนะครับแล้วก็ วัตถุประสงค์ของการดำเนินงานในครั้งนี้เนี่ยนะครับเป็นการดำเนินงานเพื่อขุดตรวจทางโบราณคดีเท่านั้นเพราะว่าอย่างที่นำเรียนว่า พอยต์ของเราจริงๆคือการศึกษาแนวกำแพงเมืองใจผมเนี่ยนะอยากได้อิฐที่อยู่ก้อนสุดท้ายเอาไปวิเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์ว่าจะได้เลิกเถียงกันสักทีว่าเมืองกำแพงเมืองนครราชสีมาอายุเท่าไหร่กันแน่นะครับก็ก็ไม่เป็นไรเราได้ยุคก่อนปราสาทมาแทนก็จะร่วมสมัยกับบ้านปราสาทครับบ้านโนนวัดเนินอุ่นโลกบ้านหลุมข้าวโนนบ้านจากบ้านสวยที่อำเภอพิมายนะครับและอีกหลายไซต์อย่างที่ผมนำเรียนว่ายุคก่อนปราสาทสมัยเหล็กในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาด้วยความที่เราเป็นจังหวัดที่ใหญ่มากนะครับแม้แต่สถานีรถไฟบ้านเกาะก็เป็นแหล่งโบราณคดียุคก่อนปราสาทสมัยเหล็กปราสาทพนมวันเองตอนที่บูรณะปราสาทตอนที่เรารื้อฐานอาคารทั้งหมดเพื่ออนุรักษ์ด้วยวิธีอนาติโลซิสเนี่ยเราก็เจอโครงกระดูก สมัยเหล็กด้วยเช่นเดียวกันซึ่ง ลักษณะภูมิประเทศเนี่ยก็คือเหมือนกันครับก็คืออยู่บนโนนเป็นโนนศักดิ์สิทธิ์พอวัฒนธรรมเขมรเข้ามาใช้ พื้นที่ต่อเนื่องก็คือมันศักดิ์สิทธิ์มาตั้งแต่เดิมฉันก็เลยสร้างปราสาทมันลงไปที่ตรงนี้อะไรประมาณนี้นั่นเองครับ
คิดว่าถ้าขยายแนวขุดจริงๆ
มีอีกแน่นอนครับท่านเพราะว่า
ก็จะเจอแน่นอน
เพราะว่า
อ๋อ
บริเวณอาคารสิ่งแวดล้อมเก่าเนี่ยก็เจอหลายโครงครับเพราะฉะนั้นโนนตรงนี้คงเป็นโนนใหญ่มากแต่ความว้าวของการขุดตรวจในครั้งนี้คือเราเนี่ยมันไม่สามารถเปิดพื้นที่ได้ทั้งหมดหรอกครับแต่สิ่งที่ทางเทศบาลนครราชสีมาเนี่ยตัดสินใจให้เราทำในการขยายเวลาเพิ่มเติมเจ็ดวันเนี่ยมันทำให้เราได้พบหลักฐานที่ล้ำค่ามากผมบอกเลยว่าการเจอตุ้มหูทองคำนะครับการเจอแหวนทองคำชามสำริดในครั้งนี้คือการค้นพบครั้งใหม่ของประเทศไทยคือตอนนี้เราไม่ได้พูดถึงโบราณคดีเมืองนครราชสีมาแล้วมันขยายสเกลไปถึงโบราณคดีประเทศไทยแล้วที่ในอนาคตต่อไป
อ๋อ
ข้อมูลเหล่านี้มันจะถูกบรรจุเข้าไปอยู่ใน ในองค์ความรู้ระดับชาตินะครับเพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยเราก็จะพูดว่าเอ้ยมันมีคนโบราณอยู่มาแต่เดิมแต่เวลาเราอ้างพื้นที่เนี่ยนู่นโนนสูงนู่นโนนไทยนู่นพระทองคำนู่นแต่มันไม่ได้มีในบริบทของพื้นที่บริเวณนี้แต่นับจากนี้ต่อไปข้อมูลเนี้ยจะเป็นข้อมูลใหม่ที่ที่ที่ถ้าสุดท้ายแล้วทางเทศบาลนครนครราชสีมาเนี่ยนำไปนำไปประยุกต์ใช้กับงานซึ่งซึ่งคุณไพบูลย์เนี่ยก็ก็ขับเคลื่อนมาอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วในการใช้พื้นที่ทางวัฒนธรรมใช้มรดกทางวัฒนธรรมในการพาทุกท่านได้มาศึกษาเรียนรู้นะครับอาจจะเป็นเส้นทางใหม่เป็นรูทใหม่ก็ได้ว่าอาจจะสอนหรือว่าเรียนรู้กันว่าตั้งแต่ก่อนประวัติศาสตร์ในพื้นที่เมืองนี้เป็นอย่างไรไปจนถึงเมืองในสมัยอยุธยาและอย่าลืมว่าเมืองนี้มันต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนะครับศูนย์กลางมณฑลเทศาภิบาลในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับอาคารห้างร้านต่างๆที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับล้วนล้วนเป็นสิ่งที่ผมว่าน้อยเมืองมากนะครับในในประเทศไทยที่จะมีร่องรอยแล้วก็มีพัฒนาการต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันแบบนี้ครับ
เอ๊ะตรงนั้นก็เหมือนเราเคยลงไปดู ซากกระดูก
แนวกำแพงเมือง
แนวกำแพงเมืองอ๋อนั่นแค่แนว
อยุธยา
ใช่ใช่ครับ
กำแพงเมืองแต่ไม่เจอไม่ใช่กระดูกเมือง
ตรงนั้นตรงนั้นเป็นเป็นเป็นฐานรากของกำแพงเมืองที่เราสันนิษฐานว่าสร้างในสมัยอยุธยานะครับคือคำว่าสมัยอยุธยาเนี่ยบางคนก็บอกว่าเอ้ยอาจจะสร้างในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเลยหรือว่าบางคนบอกว่าอาจจะสร้างในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชอันนี้เป็นข้อจำกัดผมเลยบอกว่าให้คุณไพบูลย์ไปหาอิฐที่
อ๋อ
ที่ที่อยู่ใต้ดินให้ผมสักก้อนสิแล้วเดี๋ยวเราส่งไปหาค่าอายุกันเราจะได้เลิกเถียงกันสักทีให้วิธีการทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมาอธิบายหลักฐานว่า ค่าอายุจริงๆของกำแพงเมืองเนี่ยซึ่งอิฐก้อนสุดท้ายมันจะต้องบอกเราใช่ไหมครับว่ามันจะอยู่ในห้วงเวลาใดกันแน่นั่นเองครับผม